สวีดัสสวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงดึกๆแบบนี้กันหน่อยนะครับชาวสเก็ตฟุตบอลหลับกันหรือยังนะครับฟังข่าวกันหน่อยนะครับมีข่าวบอกว่าโทมัสทูเคิลเนี่ยควงแฟนใหม่ครับล่องเรือหลังหย่าเมียเก่านะครับโอ้โหมาดูกันหน่อยนะฮะ โทมัสทูเคิลครับนายใหญ่ของเชลซีเนี่ยกำลังปลูกต้นรักครั้งใหม่ครับกับสาวรุ่นน้องชาวบราซิเลียนภายหลังแยกทางกับภรรยาเก่าเรียบร้อยแล้วนะครับ ศาลสูงของลอนดอนเนี่ยเพิ่งตัดสินการหย่าร้างระหว่างทูเคิลกับเจสซี่ครับภรรยานักข่าวที่แต่งงานกันมานานกว่า 13 ปี ตอนนี้โค้ชวัย 48 ปีครับออกเดทกับนาตาลีแม็กซ์นะครับสาววัย 35 ปีที่มีลูกติดอยู่ 2 คน โดยทั้งคู่เนี่ยเดินทางไปพักผ่อนที่ซาร์ดิเนียครับแบบสบายใจ ทั้งคู่ล่องเรืออาบแดดแบบหวานฉ่ำก่อนกลับไปพักที่วิลล่ารูสส่วนราคาครับคืนละ 20,000 ปอนด์นะครับ พยานที่เห็นเหตุการณ์ครับบอกว่าพวกเขาเนี่ยดูตกหลุมรักกันแบบสุดๆมีช็อตหนึ่งครับที่นาตาลีเนี่ยเอาแขนไปคล้องคอฝ่ายชายแล้วก็ละเลียดจูบลงไปนะครับ พวกเขาเนี่ยว่ายน้ำด้วยกันแบบชิลๆครับบนหาดทรายทานอาหารที่ห้องอาหารภายในของโรงแรมแล้วก็ร่องเรือไปยังเกาะคาเปร่าด้วยสำหรับโทมัสทูเคิลครับกับแฟนสาวคนใหม่ของเขานะครับโอ้โหหวานเจี๊ยบหวานฉ่ำเลยนะครับ โอ้ขอไปสวีทกันหน่อยนะครับทุกคนคิดเห็นในคอมเมนต์ก็มาให้ผมเลยสำหรับโทมัสทูเคิลครับกับแฟนสาวคนใหม่ของเขานะครับหวานเจี๊ยบนะช่วงนี้หวานเจี๊ยบสำหรับโทมัสทูเคิลขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงดึกฮะจัดไปวัยรุ่น